วินาทีระทึกนะคะ
เลขที่ออกนะครับ เลข วัดโคกสมอนะครับไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่สลากกินแบ่งนะครับเลขที่ออก สี่หกห้า สี่สามเก้า
สี่แสน หกหมื่น ห้าพัน สี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทนะครับสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามินะครับ
ขนลุก ขนลุกเลย มันปิดหนี้สงฆ์หรือยัง ปิดแล้วใช่ไหม
อ่ะ
โอ้ผู้ใหญ่ใจดีรอปิดยอดอยู่จะได้ปิดไหมนี่เพิ่มได้ไหมเผื่อมีใครปิด
ขนลุกเลยยังมีมาอีกเหรอครับ
จะมีอีกเหรอครับเผื่อจะมีนะครับ
อ๋อเผื่อจะมี
เผื่อจะมี
นะครับ
นะครับใครจะปิดใครจะเพิ่มยอดนะครับมันมีเศษนะลุง สี่สามเก้า
โอ้สวยนะพี่เลขเนี่ย
ถ้าได้อีกสี่พัน
ถ้าสี่โมงนี่ออกสามเก้านี่ฮาเลยนะพี่
สี่สามเก้า ถ้ามันได้อีกสักสี่พันกว่าบาท
วันละสี่แสน
มันจะได้สี่แสนเจ็ด
ครับ
นะ ไม่ใช่ไหม สี่แสนเจ็ดหมื่น จะได้สี่
อ่าถูกต้อง
สี่พัน
ครับอันนี้ อีกประมาณสี่พัน สี่พันห้าร้อยหกสิบ เอ็ดบาท
หกสิบเอ็ดบาทจะได้สี่แสนเจ็ดเป็นเลขกลมๆใครจะปิดครับใครปิดขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเอ้าเอาง่ายๆเลยเห็นไหมมาแล้วครับมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ต้องเบรกไว้ก่อน นะครับอุตส่าห์อวยพรนะครับให้ปิดยอดวันนี้
นะคะทุกคนตื่นเต้นนะคะทุกคนเสียงเฮลั่นเลยนะทุกคน
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่คิดว่าจะได้เกินคาดเนาะ
ซื้อหรือยัง
ในขนาดลุงนะคะยัง
ซื้อแล้วครับ
อยู่ในกระเป๋าใช่ไหม
เอ่อ แทบน้ำตาไหลนะคะบอกว่า
ครับ พี่ต้นให้มา
โอ้โหไม่
อ๋อ
คุณทศกรให้มาคือ
คิดไม่ฝันว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะคะทั้ง
เขาอยากให้ถูก
เอ่อ
ครับ
ยอดรวมนะคะจากบัญชีแล้วก็ต้นนะคะผ้าป่าแล้วก็
บอกจะได้รวยกับเขาสักที นะครับชีวิตนี้ที่ทำไม่ได้มีอย่างเดียว
ครับ
อ่า
รวย นะครับ
ที่ต่อยอดกันมานะทุกคน
ชีวิตนี้ที่พี่ทำไม่ได้คือรวยล้นฟ้าใช่ไหม
ครับยังไม่ได้ นะครับผมเอาไม่เอาเลยมากหรอกครับ เอ่อได้ครึ่งหนึ่งของแบงค์ร้อยก็พอ
เนี่ยนะ
ครับ เอาครึ่งเดียว
เป็นหมื่นล้านเลยนะ
นั่นเรื่องเล็ก พูดแล้ว
ครับ ผมมีรายได้เดือนละสามหมื่นผมก็ดีใจแล้ว ไม่เอาเยอะ นะ กลัวกลัวเกิดกิเลสแล้วอยากรีบปิดไง ไอ้มีรายได้เดือนละสามหมื่นนี่อยู่ได้แล้ว นะครับเพราะชอบทำบุญนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ ยังยังครับ เดี๋ยว
ถ้ามีรายได้เดือนละสามหมื่นนะ ผมจะใช้แค่ ซื้อกับข้าวแค่นั้น ที่เหลือก็จะทำบุญอยู่ทุกเดือนทุกเดือน นะ
เลขใหม่ ผมรู้สึกว่าคนจะแย่งกันปิดยอดแล้วตอนนี้เพราะว่าใครปิดยอดคนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขที่ออกเมื่อสักครู่ยกเลิกนะครับอันนั้นรางวัลที่ออกไปแล้วยกเลิกนะครับเลขที่ออก สี่หกห้า เจ็ดเก้าศูนย์ ซื้อไว้แล้วสิท่านะครับปิดยอดเท่าไหร่ลุง
พี่อันนี้มันเพิ่มมาแค่เพิ่มมาแค่ยอดเดิมเท่าไหร่
นิดหน่อย
นิดหน่อยแล้วพี่แค่ไม่ถึงร้อยแล้ว
ร้อยไหม
ไม่ถึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่งไม่เป็นไรครับ
นะครับ
ทีมงานแม่ครัว
ทีมงานแม่ครัววัดโคกสมอต่อยอดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับสา
สาธุสาธุสาธุ
ธุ สาธุสาธุ อ่ะเป็นแปดร้อยเก้าสิบ
ขาดเท่าไหร่
บาทแล้วนะครับ
ขาดอีกเท่าไหร่
โอ้ขาดเยอะอยู่พี่
โอ้ทางโน้นก็รอทางนี้ก็รอ
ขาดเยอะอยู่
ขาดเยอะ
ขาดสี่พันสอง
สี่พัน
ขาดอีกสี่พันสอง
จะได้จะได้สี่แสนเจ็ดหมื่น
สี่แสนเจ็ดหมื่น
ขาดอีก
ขาดอีกสี่พันสองร้อยสิบบาท
สี่พันสองร้อยสิบบาท
ป๋าแดงว่าไงป๋าแดงโอ้ยป๋ายังไม่ตื่น
ก็สิบบาทก่อน
อาต่อสิบบาทก่อนเป็นอ้าวไหน
ก็สิบบาทนะครับ
สิบบาทนะ
เจ็ดบาท
โอ้
เจ็ดเก้าเจ็ด
อ๋อเพิ่มมาอีกนะครับมโนเพิ่มมาอีกเจ็ด
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นแปดแล้ว
ไหนไหนเพิ่มเจ็ด
อันนี้
อ่า
แปดเก้าเจ็ด
อ่าเจ็ดเก้าเจ็ดเออจะวิ่งหาเขาเจ็ดเก้าเจ็ด
ตอนนี้เป็นแปดเก้าเจ็ด
สาธุ
อันนี้เป็นแปดแล้ว
เอาเพิ่มมาร้อย
อ้าวตอนนี้ใครจะปิดยอด
มันเลยไปแล้ว
สี่พันเท่าไหร่
สี่พันสองร้อยสิบบาทคุณหมวยนะครับ เอฟ ซี ช่องแม่พีกกอกฝากต่อยอดมาอีกสองร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
ด้วยเพราะว่าป้าแตนทั้งนู้นเขาบอกมาอย่าล็อกเลขเขาบอก
โอ้เริ่ม
เริ่มล็อกกันแล้วนะ
โอ้เริ่มล็อกหวยกันแล้วป้าคองฝากต่อยอดผ่านพี่ละวันชาแนลมาอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุสาธุสาธุ
อ้าวขาดอีกสี่พันประมาณสี่พัน
ครับ
ใครจะปิดเนาะ
ไม่ถึงแล้วตอนนี้ไม่ถึงสี่พันแล้ว
ไม่ถึงเหลือสามพันเก้า
สามพันกว่าแล้ว
เออ
เอ๊ะแม่ราตรีดูเราอยู่หรือเปล่าเนี่ย
สามพันเก้าเท่าไหร่เดี๋ยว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 ดูข้างหลังข้างหลังเขาก็ อยู่ไม่ใช่อะไร
สี่พัน
ขาดเท่าไหร่เดี๋ยวรอปิดอยู่
อ่า อันนั้น ล่าสุดใช่ไหมครับเพิ่มมาอยู่ในนี้นะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดบาท
มีเครื่องคิดเลขไหม
เอาโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่ง กดกดตังเลย
พร้อมมือแล้วเนี่ยลุง
นับย้อนหลังเลยพี่โทรศัพท์
ถ้าถ้าเราจะไปห้าแสนเลยมันจะเยอะไปไหม
พอดีเลยพี่วันนี้เราไม่ต้องกลับหรอก
ไม่ต้องกลับบ้านเลยใช่ไหม
ไม่ต้องรีสอร์ทแถวนี้พักก่อนนะเอาอีกสักสองวันเนาะ ได้แน่นอนห้าแสน
เหลือสี่พันหนึ่งร้อย
บวกสี่ร้อยเจ็ดยังพี่
ยังยัง
สี่ร้อยเจ็ดพี่บวกหรือยัง
ยัง
ยอดยอดล่าสุด สี่แสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บวกอีกสี่ร้อยเจ็ดบาท เหลือ สามพัน เท่าไหร่ครับ
เหลือสามพันเจ็ด
เหลืออยู่ สามพันเจ็ดร้อย
เจ็ดบาทหรือเปล่า
สี่หก ห้า
อย่านะอย่านะแม่นกน้อยเล็งอยู่นะสองสามหมื่นถ้าเราไม่มาได้ไง อย่าไปเรียกกุฏิ
ครับโอ้
ลบสี่ร้อยใช่ไหม
ครับ บวกอีกสี่ร้อยก็จะเป็น ห้าเป็นหกพัน หกพันสามร้อยเก้าสิบ ถูกไหม
เดี๋ยวดูก่อนพี่สาวผมชอบปิดเดี๋ยวผมดูก่อนพี่สาวผมทักมาบ้างไหม พี่สาวทำเอง
บวกอีกสี่ร้อยเป็นหกพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ
เจ๊หง Channel เจ๊หง Channel มาอีกห้าร้อย
อ่า งั้นเราไปให้ป้าแตนปิดดีกว่า เอฟ ซี ทยอยมาปิดดีกว่า
เจ๊หง Channel ครับ
เจ๊หง Channel นะครับฝากต่อยอดผ่านพี่น้อยมาห้าร้อยล้านบาทครับสาธุสาธุสาธุนะครับอ่ะเป็นเก้าร้อยแล้วตอนนี้นะครับ เก้าร้อยไม่เกี่ยวกับยอดนู้นนะครับ
เหลือสามพันสองร้อยสาม
เหลืออยู่สามพันสองร้อย
สามบาท
มีสามบาทด้วย
สองพันสามพันสองร้อยสามบาท เอาแล้วเอาแล้วควักกระเป๋าแล้วเริ่มควักกระเป๋าแล้ว เดี๋ยวผมดูก่อน เดี๋ยวผมเดี๋ยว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 
ได้แล้วเนาะ
ใครใครมีสามบาทมา
นี่ครับ โอ้ ไม่พูดไม่จาเลยเดี๋ยวเขามาปิดยอด
เป็นที่บอกว่าใครปิดยอด
ไปแล้ว
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
สาธุนะคะ
ให้ให้
ให้แม่นกน้อย
ให้แม่นกน้อยถูกรางวัลที่หนึ่งไปเถอะ
ใครอยากให้แม่นกน้อยถูกรางวัลที่หนึ่งยกมือ สาธุสาธุสาธุนะค นะ ก็สี่โมงนี้นะครับสี่โมงเย็นวันนี้ก็ขอให้คุณแม่นกน้อยมีชัยโยนะครับ
ไม่
ท่านมี
เดี๋ยว
ลาภนะครับช่วงสี่โมงเย็น
ครับ
ขอให้แม่นกน้อยซื้อไปกี่กี่ชุดครับ
ไม่ไม่ต้องถาม นับไม่ได้
ก็ขอให้แม่นกน้อยเนาะถูกสักสิบใบนะแม่เนาะหกสิบล้านนะแม่นะ
เดียวกันอันนี้ก็มี
อันนี้ใช่ไหมยอดได้ไหมสี่แสนเจ็ดหมื่นถ้วนใช่ไหม
อันนี้ช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวง สุชาดาผู้ฤทธิ์ ปิดไม่จบนะแบบนี้ปิดกันไม่จบ
ถ้าจะจบต้องเลิกจับ
คุณสุชาดาผู้ฤทธิ์นะครับต่อยอดมาอีกหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
เมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่แม่นกน้อยปิดไป สามพันสอง ใช่ไหม
ครับ
ในซองเขาก็ฝากไว้ก่อนแล้ว อีก ห้าพัน ใช่ไหม ไปทางไหน อันนี้ธนาคารนี่แม่นกน้อยส่งมาเมื่อกี้นี้
หืม
นกน้อยเขียนชื่อไว้อย่างนี้ จากไหนเนาะบ้านไร่ภูหลวงด้วยทีนี้
อ้าว
สาธุพ่อคุณพ่อขนุนหนัง
โอ้
พ่อคุณพ่อขนุนหนังพ่อน้ำขังยวงพ่อน่ารักมากมายก่ายกอง ขอให้พ่อคุณมีเมียสวยเมียรวยนะคะ ค่ะ ช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงช่วยติดตามด้วยนะคะวันนี้พ่อทูลหัวพ่อทูลกระหม่อมพ่อจอมใจต่อมาอีก ห้าพัน บาทค่ะ
ค่ะสาธุ
สาธุ
สาธุ
สา
สาธุ
อนุโมทามิ
อามิ
พ่อคุณพ่อขนุนหนังพ่อน้ำขังยวง ใจบุญแล้ว
เฮ้ย งงเลยทีแรก
นับนับนับมานับไปก่อน
ก็
นับ
นับไปครับท่านนะครับเวลา
นับไป
สงสัย
สองหมื่นสองพัน
โอ้
สี่พัน
สี่พัน
เท่าไหร่ครับเอาตรงๆขาดอีกเท่าไหร่ครับรวมกับผู้ใหญ่ไปยัง รวมไปแล้วนะ อ่ะเราขอเป็นยอดสุดท้ายอย่างเหนียวนึ่งเนาะ นะครับ
ปิดก่อนแล้วครับ
โอ้โหนะคะ
ครับ ครับก็เดี๋ยวให้โอนเข้าบัญชีวัดแล้วนะผู้ใหญ่เนาะจะได้เป็นตัวเลขกลมๆนะครับให้คุณเหนียวนึ่งได้เห็นนะครับ เก้าแปดสอง
ยอดปิด
รวมยอดเป็นสี่สาม
ห้าแสนบาทนะครับซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้แล้ว
โอ้โห
ห้าศูนย์ศูนย์
สอง
ศูนย์ศูนย์
เท่าไหร่
นะคะ ยอดทั้งหมดนะคะคือปิดยอดนะคะ
หมื่นสี่พัน
วันนี้เนาะก็
สองร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย
สาธุบุญกับเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็
ที่กดเมื่อกี้
พี่ๆนะเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ สายบุญทุกท่านนะคะก็
นะคุยต่อก็รับต่อนะเดี๋ยวรอสักครู่
สาธุด้วยนะคะ
เก้าสิบบาท
ห้าแสนบาทค่ะ
เป็นห้าแสนบาท
สาธุนะคะ
สา ธุ สาธุ
สาธุอนุโมทาม
สา ธุอนุโมทา มิ
ยืนิยันดูกันกล้องส่องนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับปิด
ยืนยันแล้วนะ อาโอนเข้าวัดโคกสมอเรียบร้อยนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบล้านบาทนะครับขออนุโมทนาสาธุกับคุณเหนียวนึ่งครับ
อันนี้นะ อันนี้ปิดท้ายด้วยคุณเหนียวนึ่งนะคะ ก็เป็นทั้งหมดนะคะ ห้าแสนบาทนะคะสาธุนะคะ
นะครับเอฟ ซีผู้ใหญ่ใจดี นะครับที่